สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ออกมาจากบ้านแล้วเนาะ นี่คือ <laughs> ป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์ของที่นี่นะคะ นี่คือป้ายรถเมล์นะ เราก็จะไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยว แต่ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายในรถบัสได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า บางทีเราถ่ายรถ มันเขาไม่ให้ถ่ายก็ถ่ายไม่ได้เนาะ อันนี้คือไม่ใช่ทางที่เราจะไปโรงเรียนนะ แต่เป็นทางรถผ่านนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดไปโรงเรียนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> นี่นะคะ เราก็ขึ้นรถบัสแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปโรงเรียนเนาะ จะให้ดูกล้องหน้านะคะ ข้างนะคะ คนก็จะยังไม่มีเนาะ
Nächste Haltestelle. Holstenhöfener Straße.
เดี๋ยวถึงโรงเรียนแล้วเราจะบอกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในห้องเรียนแล้วนะคะ พูดเสียงดังไม่ได้นะคะ เราจะให้ดูว่าห้องเรียนเราเป็นยังไง แล้วนี่ค่ะห้องเรียนเรา จะมีเพื่อนคนหนึ่งนั่งอยู่นะคะ ก็ที่เรานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นที่นั่ง เรามาเช้านะคะ เราก็จะไม่ ก็ยังเพื่อนๆก็ยังไม่มานะคะ เช้าเกินเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเลิกเรียนแล้วเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าสตั๊ดเราที่เราเดินมาไกลแค่ไหนและ โรงเรียนเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือทางที่จะไปโรงเรียนเรานะคะ เราเลิกโรงเรียนแล้วเนาะ เราก็จะเดิน เนี่ยค่ะ ให้ดู <laughs> ให้เบิ่งเจ้าของเองนะพี่น้อง เว้าคันเว้าไทยมันจะติดๆขัดๆได้จักหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็คือทางหลังก็เป็น โรงเรียนไปขึ้นรถบัสนะคะ พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิถ่ายได้บ่เนาะ ให้เบิ่งเด้อยามเฮาสิข้ามถนนเฮาเฮ็ดจั่งใด กดนี่ค่ะ กดเพื่อข้ามถนนค่ะ กดเพื่อข้ามถนนเนาะ มันสิมีสีเขียวๆขึ้นมาเฮาข้ามถนนได้ พี่น้อง เฮาก็ข้ามถนนได้ค่ะ อันนี้เขียวๆนะคะ ก็กลับมา เดี๋ยวฮอดรถเฮาย่างแล้วเฮาฮอดรถเฮาก็สิบอกเทื่อหนึ่งนะคะ อยู่นี่ก็ต้องปิดจมูกแบบนี้ค่ะยามเฮาย่างเพราะว่าโรคมันหลายเนาะตอนนี้ เฮาก็ถ่ารถเฮามาเนาะพี่น้อง รถเฮามาเฮาก็สิถ่ายให้มันถ่ายบ่ได้นะพี่น้องอยู่นี่อิหยังก็ เขามีลิขสิทธิ์เบิดนะพี่น้องเฮาสามารถบ่สามารถถ่ายหยังได้เลยเฮาสามารถถ่ายได้แต่เจ้าของเพราะว่าเฮาบ่แม่น vlog ดังๆนะคะ พี่น้องคันเฮาเป็น vlog ดังๆเฮาจั่งสิถ่ายได้เนาะ อันนี้ก็สิให้เบิ่งว่าเจ้าของมาถ่ารถนะคะ นี่คือ เอิ้นหยัง ป้ายรถเมล์นะคะ พี่น้องเอ้ยลืมข้อยก็ได้เนาะบ่แม่นหยังดอกพี่น้องบ่แม่นลืมหยังยามเฮาสิเว้าหยังจักอย่างนี่มันเว้าบ่ออกตั่ว คันว่า เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อยามขึ้นรถแล้ว นี่ค่ะ ป้ายรถเมล์ก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้เนาะ เฮาถ่ารถเมล์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรถเมล์มาจั่งสิบอกเด้อพี่น้องเด้อ บ่แน่อาจจะฟ้าวขึ้นรถเมล์ อาจจะบอกบ่ทันเนาะพี่น้อง ขออภัยนำหลายๆ เด้อ นี่เด้อพี่น้อง เฮาก็กลับจากเลิกจากโรงเรียนแล้วจ้ะ เฮานั่งรถเมล์กลับมาบ้านนะพี่น้อง ก็อยู่เทิงรถเมล์นะคะพี่น้อง คนก็สิลงเบิดล่ะ เพราะว่าใกล้สิฮอดบ้าน ก็บ้านข่อยป้ายสุดท้ายพี่น้อง บ้านข่อยป้ายสุดท้ายเลยเนาะ เนี่ยค่ะ รถเมล์ก็สิบ่ค่อยมีคนปานใดนะพี่น้อง เพราะว่า อ๋อ มีเหลืออยู่คนหนึ่ง มีเหลืออยู่พี่น้อง เนี่ยค่ะ สิให้เบิ่งทางหน้าเนาะ เบิ่งทางหน้าว่าคนลงเบิดแล้วเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ใกล้สิฮอดบ้านข่อยแล้วพี่น้อง ข่อยย่างมาบักอย่างเมื่อย อยู่นี่มีแต่ย่างกับย่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีวินมอเตอร์ไซค์เด้อค่ะเด้อ ไม่มีวินมอไซค์เหมือนบ้านเรานะคะ นี่คือถนนหลัง ทางหลัง ข่อยเมื่อย อันนี้ก็สิฮอดบ้านข่อยแล้ว ข่อยสิพาหมู่เจ้าข้ามถนน กล้องก็อาจสิสั่นๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง ข่อยเมื่อย <laughs> ข่อยย่างเมื่อย